กินผักหนึ่งสัปดาห์สุขภาพดีเกินคาดเหมาะกับผู้สูงอายุ เคยคิดไหมว่าการกินผักธรรมดาจะเปลี่ยนสุขภาพได้ มาร่วมค้นพบวิธีง่ายๆ ที่จะทำให้ร่างกายสดชื่น มีพลัง และสุขภาพดีในเวลาเพียง เจ็ด วันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่อยากดูแลตัวเองแบบไม่ซับซ้อน การกินผักไม่ต้องน่าเบื่อ เลือกผักหลากสีเช่นแครอทบรอกโคลี หรือผักใบเขียวเติมด้วยน้ำสลัดแสนอร่อย หรือทำซุปหม้อร้อน ก็ยังได้เปลี่ยนการกินผักให้เป็นมื้ออาหารที่เต็มไปด้วยความสุขและง่ายดาย ผักนั้นเต็มไปด้วยไฟเบอร์วิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมการย่อยอาหารบำรุงหัวใจ และลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังอีกทั้งยังช่วยเพิ่มพลังงาน และฟื้นฟูร่างกายให้สดใสได้ในเวลาอันสั้น เริ่มจากเพิ่มผักลงในทุกมื้อ ไม่ว่าจะเป็นสลัดเล็กๆ หรือผสมในไข่เจียวจดเป้าหมายให้ชัดเจน และชวนคนในครอบครัวมาร่วมสนุกด้วยวิธีง่ายๆนี้สุขภาพดีและชีวิตใหม่อยู่ไม่ไกลเลย มาร่วมเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณวันนี้ กดแชร์คลิปนี้